เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่แบ่งคนที่ไม่ยอมแพ้ ออกจากคนที่ไม่กล้าสู้ต่อเวลาที่ต้องเจอกับอุปสรรคคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความสามารถหรือพรสวรรค์เลยนะครับ แต่อยู่ที่อะไรที่มันพื้นฐานกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือวิธีคิดของเราเองครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ากรอบความคิดที่อยู่ข้างในตัวเราเนี่ย มันกำหนดความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ยังไง นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่นักจิตวิทยาที่ชื่อว่าแคโรล ดเวกพยายามจะหาคำตอบให้ได้ คือเธอก็ทึ่งอะครับ ว่าทำไมนะ พอเจอกับความพ่ายแพ้เหมือนเหมือนกัน เด็กบางคนกลับลุกขึ้นสู้ต่อได้ แต่บางคนกลับยอมแพ้ไปเลย อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปฏิกิริยาที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ มีนักเรียนสองคน ซูซานกับเบธ ทั้งคู่เนี่ยได้เกรด สี่ จากการสอบกลางภาคเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พอซูซานเห็นคะแนนปุ๊บ ในหัวเธอก็คิดทันทีเลยว่า โห ฉันนี่มันโง่จริง ๆ ฉันแย่วิชานี้มาก คงไม่มีประโยชน์หรอกที่จะพยายามอีกแล้ว แต่ในทางกลับกัน เบธที่ก็ผิดหวังเหมือนกันนะ กลับคิดว่า โอเค ไม่เป็นไร ฉันต้องพยายามให้หนักขึ้นกว่านี้ ต้องไปคุยกับอาจารย์ดู เผื่อท่านจะช่วยอะไรได้บ้าง เอ๊ะ อะไรที่ทำให้คนสองคนตอบสนองต่อเรื่องเดียวกันต่างกันได้ขนาดนี้ล่ะครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ปฏิกิริยาที่ต่างกันของซูซานกับเบธเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อสองแบบที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยเกี่ยวกับเรื่องความสามารถแล้วก็สติปัญญาของเรา และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับดเวกเรียกเส้นทางความเชื่อสองสายนี้ว่า กรอบความคิดหรือว่า mindset นั่นเอง มันก็เหมือนเป็นเลนส์ที่เราใช้มองโลกอะครับ ใช้มองความสามารถของตัวเอง แล้วก็เป็นตัวกำหนดเลยว่า เราจะตอบสนองกับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตยังไง กรอบความคิดทั้งสองแบบนี้ เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ นั่นก็คือ กรอบความคิดแบบตายตัวหรือ fixed mindset กับกรอบความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset ซึ่งความแตกต่างของสองอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เลยทีเดียว คนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ fixed mindset เนี่ยนะครับ เขาจะเชื่อว่าคนเราเกิดมาพร้อมกับทักษะและความฉลาดที่ถูกกำหนดมาแล้ว จบ ไม่ว่าพยายามแทบตายแค่ไหน ก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก พวกเขามองโลกเป็นสีขาวกับดำไปเลย มีแค่คนฉลาดกับคนโง่ คนชนะกับคนแพ้ ก็เหมือนกับซูซานนั่นแหละครับ ที่มองว่าเกรดสอบคือคำตัดสินชี้ขาดความสามารถของเธอไปเรียบร้อยแล้ว ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือมุมมองที่มีต่อความท้าทายนี่แหละ คนที่มี fixed mindset นี่ โอ้โห หนีเลยครับ หลีกเลี่ยงสุดๆ เพราะกลัวล้มเหลว กลัวว่าจะดูไม่ฉลาด ในขณะที่คนที่มี growth mindset กลับมองว่ามันคือโอกาส คือความสนุกที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง พวกเขามองคำติชม เป็นข้อมูลที่มีค่ามากๆ แล้วก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของคนอื่นด้วย ไม่ได้รู้สึกว่าถูกคุกคามเลย นี่คือความเชื่อที่อันตรายที่สุดเลยครับ ของกรอบความคิดแบบตายตัว พวกเขาเชื่อว่าถ้าต้องพยายามเนี่ยแสดงว่าไม่เก่งจริง คนเก่งจริงเขาไม่ต้องพยายามหรอก ซึ่งความคิดนี้นี่เองที่มันปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาและเติบโตของตัวเองไปอย่างน่าเสียดายมากๆ ส่วนกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset นะครับ โอ้โห ตรงกันข้ามแบบคนละเรื่องเลย คนกลุ่มนี้จะเชื่อว่าพรสวรรค์และความฉลาดเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละครับ ความสามารถที่แท้จริงน่ะมันพัฒนาได้เรื่อยๆ ผ่านความพยายามและการเรียนรู้ พวกเขามองความพ่ายแพ้เป็นแค่สัญญาณว่า อ๋อ ต้องพยายามให้มากขึ้นอีกหน่อย หรือ เอ๊ะ อาจจะต้องลองเปลี่ยนวิธีใหม่ๆ ดู แค่นั้นเอง ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีทางจิตวิทยาสวยๆ นะครับ แต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่จับต้องได้มารองรับแบบเต็มๆ เลย มาดูกันครับว่าวิทยาศาสตร์เขายืนยันเรื่องนี้ได้ยังไง มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาทครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปแบบสิ้นเชิงเลย มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าสมองของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดตายตัวนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนแปลง สร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ แล้วก็เติบโตได้ตลอดชีวิตของเราเลย นั่นก็หมายความว่าการเรียนรู้และพัฒนาน่ะมันเป็นไปได้เสมอในทุกช่วงวัยจริง ๆ ค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ คริสโตเฟอร์ รีฟที่เรารู้จักกันในบทซูเปอร์แมน เขาประสบอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาต ตอนนั้นความรู้ทางการแพทย์เชื่อว่าแทบจะไม่มีทางฟื้นตัวได้เลย แต่ด้วยความมุ่งมั่น และกรอบความคิดแบบเติบโตนี่แหละครับ เขาทำกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้นมาก ๆ จนสามารถกลับมาขยับนิ้วได้อีกครั้ง แล้วก็ฟื้นคืนการเคลื่อนไหวบางส่วนได้สำเร็จ เรื่องราวของเขาก็คือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยค่ะว่า ขีดจำกัดทางกายภาพก็อาจจะพ่ายแพ้ให้กับพลังของความคิดที่เชื่อว่าเราเติบโตได้เสมอ เรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมา ว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าสมองและศักยภาพของเรามันเติบโตได้ แล้วเราจะสร้างกรอบความคิดแบบนั้นขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงล่ะครับ ข่าวดีก็คือ เราสามารถฝึกฝนและพัฒนามันได้ครับ เราสามารถสรุปเป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ทำได้จริงเลยนะครับ หนึ่ง. ก็คือการตระหนักรู้ว่าสมองของเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แค่การยอมรับความจริงข้อนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆแล้วครับ สอง. คือการเปิดใจรับคำติชมอย่างสร้างสรรค์ ใช้มันเป็นเหมือนเข็มทิศชี้ทางให้เราปรับปรุงและพัฒนา และ สาม. ซึ่งสำคัญมากๆ ก็คือเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาดครับ มองว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญมากๆ ในกระบวนการเรียนรู้ของเรา การเปลี่ยนจากกรอบความคิดแบบตายตัวมาเป็นแบบเติบโตเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิดเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเลย และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ ความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดจากพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ถูกกำหนดโดยความเชื่อที่เรามีต่อศักยภาพของตัวเองต่างหาก ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถเติบโตและพัฒนาได้ เราก็จะสามารถบรรลุทุกสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้จริง ๆ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่ว่า เรามีความสามารถแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่า วันนี้เราจะเลือกกรอบความคิดแบบไหน เพราะการเลือกที่จะเชื่อในศักยภาพการเติบโตของตัวเอง คือก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสำเร็จในชีวิตครับ